เรื่องนี
เรื่องนี้ต้องขยาย
้ต้องขยาย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะป้าจอย
สวัสดีครับเค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV นะฮะ รวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยที่ FM 102.0 Nation Radio ฮะ
มาแล้วค่ะทุกเช้าตี 5นะคะ เจอกับคัพเค้กแล้วก็ป้าจอยในปากตลาด
ปากตลาดเป็นรายการสดๆนะฮะตี 5ถึง6โมงเช้า เอาล่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ผ่านทางหน้าจอทีวี โดยการส่ง SMS นะฮะ
ใช่
พิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ 4240333 นะ
0333
แล้วคนที่เล่นทวิตเตอร์ที่ยังไม่หลับหรือว่าเพิ่งจะตื่นนอน พิมพ์ข้อความอะไรมาคุยกับเราก็ได้แล้วก็ติดแฮชแท็กนะฮะปากตลาดภาษาไทย
ใช
เราจะร่วม่พูดคุยกันผ่านทางหน้าจอทีวีวันนี้ปากสวยป้า
ถูก ปากนี้ไงคะขอบคุณธนชาติให้ปากนี้มา
ใช่
นะคะแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมตั้งใจดูรายการดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของแจก
<laughs> ใช่ฮะมาที่เรื่องราวโอ้โหเมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์หลายอย่างเลยนะฮะป้าจอย
เดี๋ยวเราจะแจกหนึ่งอันนะให้สำหรับข้อความแรกที่ขึ้นมา แล้วก็บอกด้วยว่าดูอยู่ที่ไหน
ใช่
ชื่ออะไรดูอยู่ที่ไหน
นะ ถูกต้อง
สนุกไหมเป็นยังไง <laughs> ถามไปเรื่อยเลยฉัน
<laughs> เมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์หลายอย่างนะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประชาชนแห่กันไปถอดถอนเงินจากธนาคารออมสินเนื่องจากรู้สึกว่าไม่พอใจกับทางธนาคารออมสินปล่อยกู้แบบ interbank ให้กับทางธกสนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสาขาในกรุงเทพมหานครเท่านั้นมีทั้งภาคใต้ในเขตปริมณฑลเนี่ยจะเยอะมากหน่อยใช่ฮะรวมถึงผู้อำนวยการธนาคารออมสินนี่ก็โอ้โหเข้าสายตามรายการทีวีต่างๆในการที่ไปแจกแจงว่าการปล่อยกู้แบบ
ทุกสาขาเลย ทุกสาขา
interbank เนี่ยเขาปล่อยกู้ไปเพราะอะไรเพื่ออะไรนะฮะเรามาแจกแจงกันวันนี้เลย
ค่ะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะประชาชนแห่ไปถอนเงินกันขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะมีการทบทวนหรือว่าเปลี่ยนแปลงไหมเพราะว่าเห็นว่าวันหยุดเนี่ยมุ่งมั่นมากเลยที่จะให้เขา
ใช่ครับ
ให้ธกส.กู้แต่ปรากฏว่าพอเย็นๆตกเย็น 5 โมงเย็นปุ๊บ
ครับ
สถานการณ์เปลี่ยนเพราะว่าคนแห่ถอนเงิน 30,000 กว่าล้าน
เยอะมากนะฮะ
เงินฝากเมื่อวานแบงก์ออมสินมี10,000 กว่าล้านหักกบไปกบมาโอ้โหตายแล้วเงินแล้วเอาไป
เยอะ
20,000 ล้านเค้ก
เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตัวเลขแบบเป็นจริงๆเลยว่าเท่าไหร่กันนะฮะแต่ว่าเรื่องแรกที่เราต้องติดตามกันก็คือเรื่องราวของสรส.วันนี้เขามีการประกาศแล้วนะฮะวันที่ 18 กุมภาพันธ์สรส.จะมีภารกิจขอคืนสถานที่ราชการและก็ถนนรวมทั้งหมด 5 จุด 5 จุดมีที่ไหนกันบ้างนะฮะก็มีที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยและศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะเขาพูดอย่างนี้เลย
เมื่อคืนมีการเตรียมพร้อมกองกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาแบบว่า เอาตรงไปตรงมาคือชุดปราบจราจรมาจากทั่วทุกสารทิศ
ชุดสีดำๆหน่อยนะฮะ
มันจะใส่ชุดอะไรมันจะปราบเหรอวันเนี้ยมันจะปราบ
เดี๋ยวพี่น้องต้องตั้งรับดีๆนะฮะเขาบอกเลยขั้นต่ำ 1,500 นาย
เฮ้ยป้ารู้มาเป็นหมื่นเลยนะ
นี่พูดผิด 15,000 นาย 15,000 นายแล้วก็มีกำลังเสริมพร้อมปฏิบัติหน้าที่อีก 10,000 นายรวมเป็นทั้งหมด 25,000 นาย
ก็ใช่ไงรู้ข่าวนี้เมื่อคืนก็เลยถามเพื่อนๆที่ไปชุมนุมเพื่อนฉันเนี่ยนอนค้างอ้างแรมกับการชุมนุมนะ
ครับ แล้วเพื่อนบอกว่า
เพื่อนบอกว่าก็ไม่ไปไหนก็จะนั่งสวดมนต์กันเพราะครั้งที่แล้วเขาก็อย่างเงี้ย
เพราะว่าที่เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา 14 กุมภาพันธ์ที่เขาจะไป
นี่อย่าเอาอินเสิร์ตนี้ได้ไหม มันเหมือนเค้กเป็นเคียงข้างเขาเลย
อายแหมแล้วก็ได้รับเกียรตินะอยู่เคียงข้างคุณอาเฉลิม
เหรอ อ๋อเหรอจ้า <laughs>
เขาจะบอกว่าใครเป็นน้องพ่อแก อันนี้เมื่อวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขามีการขอคืนพื้นที่ที่แจ้งวัฒนะใช่ไหมป้าถ้าได้ดูภาพข่าวจะเห็นนะฮะจะเป็นกองชุดปราบปรามจราจรนี่แหละก็ถือโล่ใสๆเนี่ยนะเดินเรียงหน้า
ใช่ ใช่ นั่นเขาเรียกปราบแล้วเหรอ
เนี่ยเดินเรียงหน้าเรียงหนึ่งเรียงหนึ่งไปเสร็จใช่ปะแล้วก็จะมีประชาชนนี่นะฮะก็จะมานั่งเรียงแถวสวดมนต์แล้วก็สรุปสุดท้ายก็ขอคืนพื้นที่ไม่ได้
นั่งสวดมนต์ คือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือการที่จะเข้ากระชับพื้นที่แบบนี้เนี่ยนะมันมีความเสี่ยงหลายอย่าง
ฮะ ถูกต้อง
แล้วก็หัวใจของผู้ชุมนุมก็คือประเด็นเดียวก็คือต้องการให้รัฐบาลนั้นไปจากอำนาจซะ
ครับ
แล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่เพราะฉะนั้นเอาที่ไปทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวเขาก็มาใหม่
เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะฮะว่าวันนี้การจะขอคืนพื้นที่5พื้นที่เนี่ยจะทำได้หรือไม่ติดตามชมกันนะฮะมาที่เรื่องราวของ
นี่พูดเหมือนหนังเลยนะติดตามชม
เราต้องคอยติดตามสถานการณ์ไงป้า
อุ้ย
ว่าเราอยากจะให้เขาเอาพื้นที่เราคืนไหมไง
อ้าวคุณผู้ชม SMS แรกส่งมาเราจะแจกของ
ใช่เป็นต้องบอก
ไม่บอก เราดูว่ารักกันจริงหรือเปล่า
นะฮะมาที่เรื่องราวของธนาคารออมสินกันสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมคุณวรวิทย์ชัยลิมปะมนตรีผอ.ธนาคารออมสินก็บอกนะฮะเมื่อวานมีการแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งบอกว่าการที่ธนาคารออมสินปล่อยกู้แบบ interbank ให้กับทางธกส.เนี่ยนะฮะวงเงิน 20,000 ล้านบาทแล้วก็มีการเบิกจ่ายไปแล้ว 5,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องเขาก็ยอมรับว่าทั้งการกระทำทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยนะฮะกระทบกับความรู้สึกของลูกค้าธนาคารที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวทำให้มีลูกค้าถอนเงินออกจากธนาคารเมื่อวานนี้มากถึง 30,000 ล้านบาทนะฮะป้าจอย ซึ่งผอ.ธนาคารออมสินก็ยอมรับว่าธนาคารมีเงินสดสำรองไม่พอจ่ายให้กับลูกค้าที่มาถอนเงินเมื่อวานนี้และต้องจ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คเนื่องจากว่าเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติจึงสั่งสาขาต่างๆเตรียมสำรองเงินสดไว้รองรับให้ลูกค้าที่จะมาถอนเงินในวันนี้ให้พร้อมด้วยนะฮะลูกค้าธนาคารแห่ถอนเงินจำนวนมากโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลและก็ภาคใต้และมีลูกค้ารายใหญ่จะถอนเงินจากธนาคารถ้าธนาคารยังปล่อยกู้ให้กับธกส.
แล้วก็ในห้างในแบงก์อะเค้กเมื่อวานนี้เอาง่ายๆเลยเพื่อนเราหลายๆคน
ใช่ ครับ
ซื้อสลากออมสินกันไว้เยอะๆหลายคนก็ไปเอาคืน แล้วก็ พวกที่จะถอนเงินสดบางสาขาไม่มีจ้า ก็เลยให้เป็นแคชเชียร์เช็ค
ครับ
นั่นแหละเขาก็เลยแซวกันก็บอกว่าอีตอนฝากเงินเนี่ยให้เป็นเงินสดนะจ๊ะ
แล้วก็บอก เออ
ตอนจะถอนทำไมไม่เตรียม
เออ เตรียมแล้วไม่พอ
<laughs> เห็นไหม มันก็ต้องเตรียมให้พอเพราะว่าคนจะเอาเงิน
เพราะเขาไม่คิดว่าคนจะมาถอนเยอะขนาดนี้ไงป้า
คนเนี่ยเขาเตือนแล้วนะเค้ก
เอ อ
คนเนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าขืนยังจะใช้เงินฝากของเขาเนี่ยเอาไปปล่อยกู้อย่างเงี้ยเขาไม่โอเคเขาเตือนมาตั้งหลายวันแล้ว
ยังดื้อดึง แต่ไม่ฟังนะฮะ
นี่แหละอย่ามาท้าทายพลังของประชาชน
ใช่ธนาคารออมสินบอกว่าตอนนี้ขอหยุดปล่อยกู้ชั่วคราวให้กับทางธกส.ก่อนเพราะไม่อยากขัดต่อความรู้สึกของลูกค้าผู้ฝากเงินแต่เขาก็ยังย้ำนะป้าเขาบอกว่าแต่การให้กู้เงินระหว่างธนาคารเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เขาทำกันอยู่ป้า
ใช่ใช่ใช่ รู้ interbank เนี่ยเวลาแบงค์ไหนไม่มีสภาพคล่องเขาก็ยืมไปยืมมาอย่างนี้
แต่เขาถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นณตอนนี้
ครั้งนี้เนี่ยประเด็นก็คือเอาเงินฝากไปให้ค่าจำนำข้าวแล้วคนที่เป็นเจ้าของเงินฝากเขาบอกเฮ้ยอย่างนี้ฉันไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
ฉันก็เลยแสดงออกด้วยการถอนเงิน
อืม
คือไอ้ปกติแบงค์มันยืมกันอยู่แล้วล่ะเค้กแต่ว่าเขาไม่ได้ยืมเอามาทำโครงการรัฐบาลแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ อื
ใช่ไหมก็ยืมเป็นเงินสดหมุนเวียนยืมไปลงทุนโครงการปล่อยสินเชื่อให้กู้นู่นนี่นั่นมันก็เป็นระบบธุรกรรมทางการเงินของธนาคารเขาแต่อันนี้เอามาทำอะไร
ม อืม
ข้าวไม่ขายแต่ไปกู้เงินธนาคารไปจ่ายชาวนามันใช่หรือเปล่าอ่ะ
อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปตัวเลขนะฮะคุณผู้ชมยอดการฝากถอนเงินจากธนาคารออมสินเมื่อวานนี้นะฮะมียอดฝากเงิน
อะเล
10,000 ล้านบาทแต่มีการถอนเงิน
20,000 ล้าน
30,000 ล้าน
หักไปหักมาก็ 20,000และท้ายที่สุดคุณผอ.ออมสินก็เลยต้องออกมา
เออ
แถลงข่าวว่าตกลงว่าไม่
ยังไง
ให้อินเตอร์แบงก์กับธกส.และ
ชั่วคราวก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเพราะไม่งั้นตายเลยแล้วก็เมื่อวานผู้ใหญ่ในวงการธนาคารสมาคมธนาคารไทยเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้นะมันดูท่าไม่ดีไม่ดีอย่างนี้นะ
ระงับการกู้ชั่วคราวก่อน ครับ อืม
ต้องมีการทบทวนและต้องมีการอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจไม่งั้นนะวันนี้มีต่อนะเค้กเอ้ย
เออ มีเค้กว่ามียังไงก็ต้องมี
มีไหม
เดี๋ยวใครที่ไปที่ธนาคารออมสินวันนี้นะฮะถ่ายรูปมาให้เราดูหน่อยนะไม่ใช่ถ่ายมาตอนนี้นะตอนนี้อาจจะเจอรปภ.อยู่หน้าธนาคารนะถ่ายมาตอนสักสายๆที่ธนาคารเปิดแล้วอ่ะส่งมาที่แฟนเพจของเราก็ได้รายการปากตลาดนะฮะ
อันนี้ที่เราเล่าไปก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่ธนาคารออมสินแต่ว่าอีกจุดหนึ่งเค้กเมื่อวานนี้ที่เค้กบอกคุณผู้ชมว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้บางส่วน
ครับ ฮะ
หลายคนผิดหวังนะ
ไม่ได้
เอาใบประทวนไปยืนรอที่ธกส.
ใบประทวน ได้อะไรได้ลมกลับบ้าน
ก็นั่นไง
ได้ลมกลับบ้านทีนี้ก็หน่อยสิทิ้งนองนอยไง
หน่อยยังไงอะ
ทิ้งนองนอยไงนี่ไงไปที่ชุมพรเลยธนาคารออมสินสาขาหลังสวนจังหวัดชุมพรตั้งแต่เช้าเมื่อวานจนถึงเที่ยงวันนะฮะมีลูกค้าของธนาคารออมสินนี่ก็มาถอนเงินเยอะแยะอัตปีนะ ถอนเงินด้วยปิดบัญชีด้วยทำให้ธนาคารไม่มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายให้กับลูกค้าจนทางผู้บริหารธนาคารนี้นะฮะต้องวิ่งไปขอยืมเงินฉุกเฉินจากธนาคารออมสินสาขาอื่นในพื้นที่จังหวัดชุมพรแต่ก็ยืมไม่ได้เนื่องจากว่าสาขาอื่นๆในชุมพรก็ไม่มีเหมือนกันนะก็เลยสุดท้ายคือจ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คไป
ก็ไม่มีเหมือนกัน นั่นไงเมื่อวานนี้ใครถือแคชเชียร์เช็คของแบงก์ออมสินเอามาฝากเราหน่อยสิ <laughs> เอามาให้ดูหน่อยคือหลายคนบอกมันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะไปถอนเงินแต่ได้แคชเชียร์เช็ค
<laughs> ใช่ถอนเงินอยากได้เงินไงถอนเงินอยากได้เงินไม่อยากได้แบบว่าได้ขนมกลับมา
ไม่อันนี้ ถอนเงินจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากถอนแต่ถอนเพื่อให้รัฐบาลเขารู้
ใช่
ว่านี่นะจ๊ะประชาชนเขาคิดอย่างนี้นะจ๊ะ
เราต้องแสดงออก เมื่อสักครู่นี้ชุมพรนะไปที่กระบี่บ้างป้าจอยที่กระบี่นะฮะธนาคารออมสินสาขากระบี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ประชาชนจำนวนมากอีกเช่นกันก็มาถอนเงินฝากแล้วก็นำเงินฝากทั้งหมดนะฮะไปฝากกับแบงก์อื่นเพราะว่าประชาชนไม่มั่นใจในสภาพคล่องของธนาคารแล้วก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมาจากการทุจริตของรัฐบาลอันนี้ประชาชนคนพูดนะฮะทางด้านของผู้จัดการธนาคารออมสินสาขากระบี่ก็บอกว่า มีประชาชนเนี่ยมารอตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้วก็ธนาคารออมสินทั้ง9
ค่ะ
สาขาในจังหวัดกระบี่มีประชาชนทยอยขอถอนเงินฝากจำนวนมากแต่ว่าเบื้องต้นสามารถบอกตัวเลขได้แต่ว่ามีคนมาถอนมากจริงๆ
แต่เยอะจริงๆเมื่อวานนี้นะแล้วคนที่ไปถอนเงินธนาคารออมสินเค้กจ๋า
ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเงินเย็นจ้ะ
เงินเย็น
เอาเงินฝากไว้นานๆชิวๆไม่ได้สนใจเงินจะขยับขึ้นขยับคนเหลือ ฝากออมสินซื้อสลากออมสินเมื่อวานก็เลยไปถอนเพราะว่าหลายคนบอกว่าอ้าวตาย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 จะเอาเงินฉันไปทำอะไรฉันก็ไม่มั่นใจฉันเอากลับมาเก็บบ้านก่อน
น้องอาร์มแฟนคลับของเรานะฮะน้องอาร์มนนทบุรีผมก็มีบัญชีของธนาคารออมสินเหมือนกัน
เหรอเด็กๆเขาจะมีไงเด็กๆมันมีอยู่50
ต้องถามว่าน้องอาร์มถอนออกมาหมดไหม
บาทหรอ
อย่างที่ป้าจอยบอกชาวนาเอาใบประทวนไปรอรับเงินจากธกส.แล้วไม่ได้เงิน
ใช่
ชาวนาที่ราชบุรีนะฮะนี่เลยชาวนาที่ตำบลอ่างทองตำบลเจดีหักตำบลเกาะพระพาแล้วก็ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองราชบุรีนะฮะก็มาสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารธกส.ว่า เฮ้ยผมนี่นะฮะจะมารับเงินค่าข้าวตามที่รัฐบาลประกาศไว้ว่าวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนี่ยชาวนาจะได้รับเงินค่าจำนำข้าวไว้แต่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้กับชาวนาทราบว่าณตอนนี้มันยังไม่มีเงินโอนมานะก็ทำให้ชาวนาหลายคนผิดหวังกลับไปบางรายก็เลยนำใบประทวนป้าไปจำนำกับธนาคารเอาใบประทวนของตัวเองนี่นะฮะไปจำนำกับธนาคารโดยเฉพาะคุณพี่แจ่มพันธรักษ์ชาวนาตำบลเกราะพับพาเธอนำใบประทวนที่มีเงินจำนำข้าวกว่า300,000
ค่ะ โอ้ยตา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 ย
บาทไปขอกู้กับธนาคารเพื่อต้องการเงินเพียง 30,000 บาทกลับบ้าน
คือตอนนี้เขาไม่มีเงินสดแล้วอะแล้วเมื่อวานนี้เค้กเห็นไหมชาวนาไปที่สำนักปลัด
กระทรวงกลาโหมฮะ
กลาโหม ที่เมืองทองธานีไปเนี่ยอยากจะเจอหนึ่ง คนที่ไปหาเสียงเรื่องจำนำข้าวคนที่ไปไหว้เขาตอนที่จะก่อนเลือกตั้ง
คนที่ใส่รองเท้าบูทลงท้องทุ่งนา
คนที่ เลือกดิฉันนะคะนี่คนที่หาเสียง49วันแล้วได้เป็นนายก
ฮะ ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ลงมาก็มอบหมายให้กับรองนายกกิติรัตน์แต่ก่ว่าจะรองนายกกิติรัตน์จะมาเนี่ยเย็นแล้วนะ
ใช อือฮึใช่ครับ
ออกทีวีหมดแล้วอะไรเงี้ยให้คิวคุณชาวนาที่ไปรออยู่ที่นั่นเป็นคิวสุดท้าย
ครับ
แล้วชาวนาก็บอกว่า เอ้าตกลงเป็นรองนายกกิติรัตน์มาเหรอ
ทำไม
ก็เศร้าอยู่นะ
ทำไมพูดง่ายๆคือทำไมไม่เป็นตัวแม่มานะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ซึ่งคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะก็เข้ามาเจรจากับพี่น้องกลุ่มชาวนาที่ชุมนุมอยู่หน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เมืองทองธานีนะฮะโดยไปคุยกับตัวแทนชาวนาเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินค่าจำนำข้าวที่ค้างชำระให้ชาวนาวันละ 4,000 ล้านบาท
แต่ยังพูดไม่ทันจะได้เนื้อได้หนังเลยก็ต้องวิ่งหนี
วิ่งหนีเพราะว่ามีการปาขวดน้ำรองเท้าแล้วก็เศษผลไม้เข้าใส่แต่ว่าปาไปแล้วไม่โดนนะป้าปาแล้วไปโดนนะฮะนี่คือการมาเจรจา
คือไม่พอใจไง นี่คือคุณกิติรัตน์ก็พยายามอ่ะที่จะออกมาก็อย่างน้อยก็แมนอ่ะที่จะมาพบประชาชนน่ะอ้าว
อันนี้ภาพที่เห็นกันนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งแบบว่า ใส่เกียร์สุดฤทธิ์เหมือนกันนะฮะอธิบายคุณผู้ชมทางวิทยุคือแบบว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุ้มกันเข้าไปนะฮะเนื่องจากพี่น้องชาวนาไม่พอใจ
ค่ะ แต่ว่าเค้กไม่ใช่ทุกกลุ่มนะพี่น้องชาวนาในกลุ่มก้อนของชาวนาเองเขาก็เป็นกลุ่มย่อยกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้น
ครับ
มีกลุ่มหนึ่งที่เขาได้เงินนะจ๊ะ
มีด้วยเหรอป้า
เมกลุ่มที่ได้รับเงินเนี่ยน่าจะเป็นที่อยุธยา
อ๋อ
กลุ่มเนี้ย ไม่ออกมาเคลื่อนไหวแถมยังไปให้กำลังใจที่ธนาคารออมสินด้วย
อ๋อ
แล้วก็กลุ่มวันนี้ก็จะมีปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งก็คือในฝั่งของคนที่ สนับสนุน
ครับ
รัฐบาลเนี่ยเขาก็จะช่วยกันเปิดบัญชี ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะซึ่งชาวนาเมื่อวานนี้เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยรอต่อไปไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะบ้านเอ่ยรถเอ่ยจะถูกยึดแล้วจึงขอคำตอบจากรัฐบาลด้วยซึ่งกลุ่มชาวนาที่ชุมนุมโดยรอบก็โห่ร้องใส่คุณกิติรัตน์ชุดใหญ่เลยเพราะว่าไม่พอใจ่แล้วก็อย่างที่บอกไปคือมีการปาขวดน้ำปา
ใช
รองเท้าเศษผลไม้เข้าใส่แต่ก็ไม่โดนนะฮะ คุณกิติรัตน์เขาบอกงี้
ปลาไม่แม่นอ่ะ
ไม่กะให้โดนหรือเปล่าเป็นการบอกว่า
คือแสดงออกว่าแบบไม่พอใจ
เอาแสดงออกว่าเรารู้สึกไม่พอใจนะฮะแต่ว่าคุณกิติรัตน์ก็บอกขอเวลาหน่อยนะฮะให้กับทางธกส.
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ขอให้ทางธกส.
มันเลื่อนมาเยอะนะ
ตรวจสอบใบประทวนก่อนป้าขอตรวจสอบใบประทวนของการจำนำข้าวเดือนพฤศจิกายนก่อนจึงจะทยอยปล่อยเงินให้กับชาวนาได้นะ
เขาเลื่อนมาเยอะแล้วชาวนาก็ต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่เงินไม่ได้จะเลื่อนไปอีกถึงไหน
ไม่มีเงินกินใช้ทุกวันก็ต้องไปกู้นะ
รู้ว่าไม่มีเงิน ก็นี่ไงแล้วตอนนี้กู้นอกระบบเค้กว่ากันตรงไปตรงมานะชาวนาไปกู้นอกระบบร้อยละเท่าไหร่ไหมบางเจ้าร้อยละ 20 อยากได้เงิน100แต่ว่าพอนายสมมุติเธออยากได้ตังค์เธอมายืมป้าป้าให้แค่80นะ
เดี๋ยวนี้ ฮะ ใช่ไง
ฉันชัก20ไว้ละ
ชักก่อนด้วยชักก่อนด้วยหรอไม่รอแบบว่าค่อยเก็บตอนสิ้นเดือน
ใช่ ใช่ ไม่ได้เต็มเม็ดไม่ มันเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นนายทุนที่โหดมากป้าจอย
ก็นี่ไงเขาถึงเรียกทำนาบนหลังคนนี่ไง้
โอ ตาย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 ละ ก็เห็นใจนะฮะก็
ฉันเศร้านะฉันเล่าเรื่องชาวนานี่ฉันเศร้านะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะอยากจะให้แบบพี่น้องชาวนาได้รับเงินจริงๆอ่ะอีกท่านหนึ่งนะฮะรัฐมนตรีช่วยคลังคุณธนงศักดิ์เล็กอุทัยเมื่อวานนี้
ธนุศักดิ์
คุณธนุศักดิ์ขออภัยนะฮะคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยเขาบอกว่าพอกันหรือยังเขาถามป้าจอยพอกันหรือยังกับการขัดขวางและทำให้ชาวบ้านชาวนาเดือดร้อน
นี่อย่ามามั่วคุณธนุศักดิ์คะ
พอกันหรือยัง
ใครเข้าไปขัดขวางใช้เงินถูกประเภทหรือเปล่าถามคำเดียว
พอ เขาบอกพอกันเสียทีมันไม่มีอะไรเรื่องนี้ธกส.ได้เงินมาจากรัฐบาลและก็ส่งไปให้ชาวนาแค่นี้พวกคุณจะขัดขวางทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ถ้ารัฐบาลเอาเงินจากรัฐบาลไหนไปให้ธกส.เพื่อไปให้ชาวนาจะต้องถูกถอนเงินจากธนาคารจิตใจมนุษย์คนไทยมันเป็นอย่างนี้แล้วหรือ
คุณธนุศักดิ์คงจะลืมไปเนาะว่าข้าวเขามีไว้ขายไม่ได้มามีไว้มาให้กู้เงินธนาคารไปจ่ายชาวนา
อยากทำร้ายใคร
คุณธนุศักดิ์นี่อดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะแต่ก่อนจะใส่ชุดพระราชทานตลอดนะ
ตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมไม่หล่อเท่าเดิม
ดูเขาเปลี่ยนแปลงไป
ใช่โทรมไปเยอะ
นะ ก็นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดจากการที่พี่น้องชาวนาจะตั้งความหวังว่าจะได้เงินเมื่อวานนี้
ฉันเศร้าอ่ะฉันเศร้าเรื่องข้าว วันนี้จับตาดูนะคะความเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วชาวนาหลายคนเมื่อวานนี้ยังเหมือนให้โอกาสรัฐบาลจับจ้องดูว่าเอาละ17
ครับ
กุมภาพันธ์เดี๋ยวจะมีเงินมาอย่างน้อยก็ตามที่รับปากไว้ว่าให้ไปรอที่ธกส.แต่ปรากฏว่าเงินยังมาไม่ถึง
ฮะ
วันนี้จะมารวมกันอีกจะมารวมกับ การชุมนุมกปปส.จะมารวมกับพี่น้องชาวนาที่อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้อีกขั้วอีกข้างหนึ่งก็คือการเข้าขอคืนพื้นที่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะก็เขาก็จะอาจจะมีปัญหา
ฮะชาวนาบอกว่า 19 กุมภาพันธ์นี้จะมีชาวนาจากภาคต่างๆเข้ามาที่กทมอีกจำนวนมากเลยนะพรุ่งนี้
ค่ะ
19 กุมภาพันธ์เดี๋ยวเรารอดูกันไปความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆเรารอกันไม่ได้นะฮะ
จริงๆนะถ้าได้ยินเสียงคุณธนุศักดิ์เมื่อกี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะมีอารมณ์มากกว่าป้าจอยเยอะเพราะว่าทั้งฉุนเฉียวกราดเกรี้ยว
แล้วเขาบอกว่ามี
เสียงสั่นเครือ
น้ำเสียงสั่นเครือด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ต่อว่าต่อขานพวกขัดขวางการไปให้กู้เงินไปให้พี่น้องชาวนาเนี่ย
ก็อาจจะหมายถึงกปปส.บ้างอาจจะหมายถึงคนที่ไปถอนเงินบ้างแต่ว่าการถอนเงินพวกเขาก็มีสิทธิ์ในการที่ไปถอนเงินออกมา
ใครอยากดูก็ไปโหลด YouTube นะมีนะคลิปอ่ะ
โอ้ตายเลยแล้ว
อ้าวเดี๋ยวฉันจะแจก
เราไม่ได้หัวเราะใครนะฮะแต่ว่าเราเนี่ย
ฮะของเราตัวเอง
เราสงสารพี่น้องชาวนาจริงๆอยากจะให้พี่น้องชาวนาได้รับเงินทุกคนที่ฟังอ่ะคนขับแท็กซี่ตอนนี้ที่เปิดฟังเราเนี่ยก็มีญาติพี่น้องเป็นชาวนานะ
ใช่ เรากินข้าวนะข้าวทุกเม็ดเนี่ยก็มาจากพี่น้องชาวนา
เราไม่ได้ไปเด็ดหญ้าข้างบ้านกินนะพูดเลย
เราก็ต้องซื้อข้าวนะ
ถูก
โอ๊ยพูดแล้วเครียด
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามร้านอาหารร้านหนึ่งที่ประเทศอิตาลีเขาเป็นร้านอาหารธรรมดาแหละแต่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่เขาจ้างงานคนกลุ่มหนึ่งมาทำงานเป็นแบบเฮ้ยรถอ่ะเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามฮะ
เลิศอ่ะ อย่าลืมส่ง SMS นะวันนี้มีของแจกจ้า
ครับ